สวัสดีครับ จัดอีกแล้วครับตัวนึง โอ้ใหญ่เลยครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ เยี่ยมครับ เมื่อยเกือบรุดครับ เข้ากระตูหัว ครับ เข้ากระตูหัว แข็งครับ เกือบรุดแล้วครับ โอ้ ง่ายง่ายครับง่าย ครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่แล้วจังทายให้เบิ่งใหม่ครับขอบคุณครับ